การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหาร ได้ดำเนินการโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office และได้รับการรับรองการเป็นสำนักงานสีเขียวตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลอดระยะเวลาดำเนินการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหาร ได้ตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่จะนำไปสู่ภาวะโลกร้อน ซึ่งเกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบดังกล่าว การไฟฟ้าจังหวัดมุกดาหารมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการรักษามาตรฐานดำเนินการโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office อย่างต่อเนื่อง โดยปลุกจิตสำนึกให้พนักงาน ลูกจ้าง คนงาน มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้พลังงาน และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ดำเนินการกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการประหยัดพลังงาน ลดการใช้กระดาษ ลดปริมาณขยะ คัดแยกขยะ และนำกลับมาใช้ใหม่ ลดเลิกใช้สารเคมีอันตราย รวมถึงการจัดซื้อจัดจ้างและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน เพิ่มพื้นที่สีเขียวรอบรั้วสำนักงาน ทำให้เกิดความประทับใจต่อประชาชนผู้มาใช้บริการ การไฟฟ้าจังหวัดมุกดาหารจึงมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและขยายผลให้กับชุมชนและสังคมต่อไปครับ
หมวดที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหาร ได้ประกาศนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ลงนามเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประกาศไว้ เจ็ด ข้อ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหมวด หนึ่ง ถึง หก มอบหมายหน้าที่ไว้อย่างชัดเจน มีพื้นที่ขอรับรอง หกพันสี่ร้อย ตารางเมตร แยกเป็นพื้นที่ใช้สอยทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร พื้นที่ยกเว้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร คือบ้านพักและสถานีไฟฟ้า มีการระบุประเด็นปัญหาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นภายในสำนักงาน โดยกำหนดให้มีการทบทวนปีละหนึ่งครั้ง ประเมินประเด็นด้านการปฏิบัติงานให้มีความสอดคล้อง และเป็นไปตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง มีโครงการที่เกิดจากประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อม หนึ่ง โครงการลดการใช้ปุ๋ยเคมี ทำบ่อปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษใบไม้ เศษอาหาร นำปุ๋ยหมักชีวภาพใช้รดน้ำต้นไม้ได้ถึง สามสิบ ลิตรต่อเดือน สอง โครงการแผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้กับปั๊มน้ำ ดูดน้ำทิ้งกลับมาใช้รดน้ำต้นไม้และหญ้าสวนหย่อม ลดค่าไฟฟ้าได้ถึง ศูนย์จุดแปด หน่วยต่อวัน และค่าน้ำประปา ศูนย์จุดห้า หน่วยต่อวัน คิดเป็นเงิน สิบสามจุดศูนย์หก บาทต่อวัน จุดคุ้มทุน คืนทุนได้ภายใน หนึ่ง ปี สาม เดือน มีการเก็บข้อมูลก๊าซเรือนกระจก จากกิจกรรมในสำนักงานอย่างต่อเนื่องดังนี้ ปริมาณการใช้ไฟฟ้า การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การใช้น้ำประปา เป้าหมาย ลดลงหรือไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลาเดียวกัน ปริมาณการใช้กระดาษ เป้าหมายลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปริมาณการเกิดของเสีย เป้าหมาย ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลาเดียวกัน ปริมาณการใช้ทรัพยากร หมึก และอุปกรณ์สำนักงาน เป้าหมาย ไม่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลาเดียวกัน การลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก มีความต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่พวกเราทำได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สะสมทั้งปี หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบจุดแปดสี่ กิโลกรัมคาร์บอน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สะสมทั้งปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดสี่เจ็ด กิโลกรัมคาร์บอน ลดลงร้อยละ สิบหกจุดสองสี่ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สะสมทั้งปี หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม กิโลกรัมคาร์บอน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบหกจุดสองศูนย์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่บรรลุเป้าหมาย เนื่องจากได้รับการจัดสรรรถโมบาย ทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สะสมทั้งปี หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกจุดสี่ห้า กิโลกรัมคาร์บอน ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถิติเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ไม่บรรลุเป้าหมาย เนื่องจากมีการย้ายสำนักงานใหม่ ด้วยโครงสร้างของอาคาร ทำให้มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น จึงได้จัดประชุมคณะทำงาน เพื่อทบทวนการกำหนดเป้าหมายใหม่ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนฐาน ด้านกฎหมายและข้อกำหนด มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านกฎหมาย โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพ มีการประเมินความสอดคล้องกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม สรุปทะเบียนทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง มีทั้งสิ้น ห้าสิบแปด ฉบับ ดังนี้ ข้อกำหนดและกฎหมายที่สอดคล้อง ยี่สิบสี่ ฉบับ ข้อกำหนดและกฎหมายที่ดำเนินการไม่สอดคล้อง ศูนย์ ฉบับ และเพื่อทราบ สามสิบสี่ ฉบับ ได้มีการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดอย่างน้อยปีละ สอง ครั้ง หมวดที่สอง การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก ได้กำหนดแผนฝึกอบรม จัดฝึกอบรม ประเมินผล และบันทึกประวัติการอบรมโดยวิทยากรภายใน ที่ผ่านการฝึกอบรมการตรวจประเมินด้านสิ่งแวดล้อมสำนักงานสีเขียว มีใบรับรองการผ่านการฝึกอบรมจากหน่วยงานที่มีความเชื่อถือ มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ เก้า หัวข้อ ตามเกณฑ์ดำเนินการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการสำนักงานสีเขียว ได้แก่ ช่องทางการสื่อสาร Safety Talk ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย รวมทั้งช่องทางอื่นๆ สื่อสารให้รับรู้และเข้าใจถึงการดำเนินงานเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และไม่ดำเนินกิจกรรมที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีช่องทางการรับฟังข้อเสนอแนะด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านกล่องรับฟังข้อคิดเห็น และช่องทางไลน์ นำข้อคิดเห็นเสนอที่ประชุม แก้ไข เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีสื่อกลางและศูนย์รวบรวมข้อมูล เพื่อใช้ในการพัฒนาทบทวนและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หมวดที่สาม การใช้ทรัพยากรและพลังงาน การใช้น้ำ กำหนดมาตรการการใช้น้ำ โดยจัดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความตระหนักในการประหยัดน้ำ เปลี่ยนรูปแบบการรดน้ำทางสายยาง โดยใช้สปริงเกอร์ กำหนดเวลาเปิดและเวลาปิด ปิดน้ำทุกครั้งหลังเลิกใช้ หากพบอุปกรณ์ชำรุดให้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ การจัดทำข้อมูลการใช้น้ำต่อหน่วย เปรียบเทียบกับเป้าหมายพบว่าลดการใช้ทรัพยากรน้ำได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายของแต่ละปี การใช้ไฟฟ้า กำหนดมาตรการในการใช้ไฟฟ้า เพื่อให้เหมาะสมกับอาคารสำนักงานดังนี้ จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ กำหนดเวลาเปิดและเวลาปิด เครื่องปรับอากาศ โดยกำหนดอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศา ปิดไฟและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้งาน สรุปสถิติการใช้ไฟฟ้า จากกราฟแสดงข้อมูลการใช้ไฟฟ้าพบว่า ลดการใช้ไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายของแต่ละปี การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง กำหนดมาตรการในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไว้อย่างครอบคลุมทุกกิจกรรม เพื่อลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดังนี้ ตรวจเช็คเครื่องยนต์ บำรุงรักษาเครื่องยนต์ตามวาระ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเสมอ รณรงค์การใช้ยานพาหนะที่ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เช่น รถไฟฟ้าและจักรยาน สรุปสถิติการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง จากกราฟแสดงข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงพบว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นเนื่องจากได้รับการจัดสรรรถโมบาย จึงทำให้มีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การใช้ทรัพยากรอื่นๆ กำหนดมาตรการประหยัดวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงาน เลือกใช้กระดาษที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คัดแยกกระดาษ นำกระดาษที่ใช้แล้วหนึ่งหน้ากลับมาใช้เป็นกระดาษหน้าสอง จากกราฟ แสดงข้อมูลการใช้กระดาษพบว่า ลดการใช้กระดาษได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายของแต่ละปี มีการกำหนดมาตรการการใช้ห้องประชุม การจัดอาหารว่าง ใช้ภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และใช้การลงทะเบียนด้วยระบบการประชุมแบบไร้กระดาษ พี แอล เอ็ม เอส หมวดที่สี่ การจัดการของเสีย จากการสำรวจพฤติกรรมการทิ้งขยะที่เกิดขึ้น สามารถแยกประเภทขยะที่เกิดขึ้นได้ สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง ขยะทั่วไป สอง ขยะเปียกหรือขยะอินทรีย์ สาม ขยะรีไซเคิล และ สี่ ขยะอันตราย ได้กำหนดจุดวางถังขยะในพื้นที่ที่เหมาะสมจำนวน แปด จุด และกำหนดให้คัดแยกประเภทของขยะที่ถูกต้อง มีป้ายบ่งชี้ และสีตามประเภทของขยะ มีการกำหนดเส้นทางขยะก่อนนำส่งเทศบาลเมืองมุกดาหาร เพื่อนำไปกำจัดตามระบบต่อไป มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดำเนินการจัดการของเสียของสำนักงาน พร้อมกำหนดบทบาทหน้าที่และมาตรการที่ชัดเจน จัดอบรมให้พนักงานมีความรู้ในการคัดแยกขยะ กำหนดผู้รับผิดชอบและบันทึกปริมาณขยะแต่ละประเภทเป็นประจำทุกเดือน เพื่อจัดเก็บสถิติข้อมูลนำมาวิเคราะห์ปริมาณการเกิดขยะในสำนักงาน จากกราฟพบว่ามีขยะรีไซเคิลที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ถึงร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จึงได้นำกลับมาใช้ประโยชน์ จัดทำเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ เป็นโต๊ะเก้าอี้ไว้ตามจุด เพื่อรับรองผู้มาใช้บริการได้นั่งคอย เพิ่มความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการ การจัดการน้ำเสีย มีการติดตั้งถังดักไขมัน และมีแผนดูแลถังดักไขมัน ตักและทำความสะอาดเศษอาหารและไขมันออกจากตะแกรงดักขยะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตรวจสอบ ปรับปรุง ซ่อมแซม จุดรั่วไหลของน้ำเสีย ให้สามารถใช้งานและมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ หมวดที่ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย อากาศในสำนักงาน มีมาตรการควบคุมและป้องกันมลพิษทางอากาศทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน จัดทำแผนการดูแลรักษาสิ่งที่อาจก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศได้แก่ การกำหนดแผนบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ จัดให้มีห้องเก็บปรินเตอร์ แยกจากผู้ปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันมลพิษที่อาจส่งผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงานได้ การควบคุมควันจากท่อไอเสียรถยนต์ มีการติดตั้งป้ายขอความกรุณาดับเครื่องยนต์เมื่อจอดรถ ม่านบังแดด มู่ลี่ ดอกไม้ประดิษฐ์ มีแผนการทำความสะอาดประจำเดือน มีการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ จัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่ที่ห่างจากตัวอาคาร ติดป้ายสัญลักษณ์พร้อมป้ายรณรงค์โทษของบุหรี่ ณ จุดสูบบุหรี่ กำหนดให้อาคารสำนักงานเป็นพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ การจัดการมลพิษทางอากาศจากงานก่อสร้าง ปรับปรุงอาคารหรืออื่นๆ มีมาตรการรองรับเพื่อจัดการมลพิษทางอากาศทางเสียงจากงานก่อสร้าง แสงในสำนักงาน มีการตรวจวัดความเข้มของแสงสว่างเป็นประจำทุกปี ด้วยเครื่องมือตรวจวัดที่ได้มาตรฐาน โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพ และมีแผนการดำเนินการแก้ไขในจุดที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เสียง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหาร ไม่มีแหล่งที่ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียง ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงาน แต่มีมาตรการควบคุมป้องกันเพื่อจัดการเสียงทั้งภายในและภายนอก ความน่าอยู่ ดำเนินการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบ และแผนงานในการดูแลพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกสำนักงานอย่างชัดเจน เช่น พื้นที่สูบบุหรี่ พื้นที่จอดรถ พื้นที่พักผ่อนเป็นต้น การเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน มีการกำหนดแผนอบรมดับเพลิงขั้นต้น และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟเป็นประจำทุกปี กำหนดเส้นทางหนีไฟ ประตูทางออกหนีไฟ ธงนำทาง จุดรวมพล พร้อมป้ายแสดงอย่างชัดเจน สื่อสารให้พนักงานรับทราบข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน วิธีการใช้งานถังดับเพลิง ผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์ กิจกรรม Safety Talk มีอุปกรณ์ฉุกเฉินระบบดับเพลิง และป้องกันอัคคีภัยที่เพียงพอ เช่น ถังดับเพลิง ไฟส่องสว่างฉุกเฉิน สัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉิน พร้อมต่อการใช้งาน โดยมีการตรวจสอบความปลอดภัยเป็นประจำทุกเดือน หมวดที่ หก การจัดซื้อและจัดจ้าง มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการรายงานทะเบียนสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นประจำทุกเดือน ผลการจัดซื้อ คำนวณตามจำนวนเงิน จากกราฟ แสดงผลการจัดซื้อในภาพรวมสะสม ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมร้อยละ สี่สิบจุดสี่หก มีความมุ่งมั่นในการจัดซื้อจัดหาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และได้รับความร่วมมือจากห้างร้าน ในการสนับสนุนจัดหาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้ในสำนักงาน ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การจัดจ้าง มีการจัดทำสัญญาหรือข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมเมื่อเข้ามาปฏิบัติงานในสำนักงาน มีการอบรมให้ความรู้แก่ผู้รับจ้าง สื่อสารเกี่ยวกับสำนักงานสีเขียวถึงแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของตนเอง มีการสำรวจและรายงานผลการสำรวจโรงแรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงมีการคัดเลือกสถานที่สำหรับจัดประชุมที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงสำนักงาน และจัดประชุมในรูปแบบ Green Meeting ได้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหาร มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการรักษามาตรฐานการดำเนินงานโครงการสำนักงานสีเขียวอย่างต่อเนื่อง พร้อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้พลังงาน และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการปฏิบัติงาน ให้เกิดความประทับใจต่อประชาชนผู้มาใช้บริการ พร้อมที่จะส่งเสริมและขยายผลให้กับชุมชนและสังคมต่อไป